สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาพ่อไปตลาดนัดนะคะ ตั้งแต่6:30นี่แหละค่ะ แต่เช้าเลยนะพ่อกว่าจะเตรียมตัวเสร็จนะรถก็เลยมากวาดพื้น แล้วก็พามาดูมะม่วงนี้ก่อนเลยนะรถชอบเอาไปใส่ยำมากเลย มันเปรี้ยวสะใจดีมาก ใต้ต้นมะม่วงเนี่ยก็จะมีกระเจี๊ยบขาวนะคะ เนี่ยมันออกมาเยอะเลยนะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บเอาไปต้มกินแล้วนะมะม่วงต้นเนี้ยลูกมันใหญ่มากเลยนะรถไม่รู้มันเป็นพันธุ์อะไรนะคะ ดูสิคะโอ้โหใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะกินแบบสะใจมากเลยนะ แม่บอกว่าเวลามันสุกนะเนื้อมันหวานสุดๆเลย ปีนี้รถก็จะได้กินแบบสะใจนะคะ ทุกคน โดยความที่พ่อรถเนี่ยเขามีโรคประจำตัวอยู่นะ การใส่เสื้อผ้าเนี่ยก็ต้องใช้เวลาค่ะกว่าจะเดินมาถึงอีกนะ ก็ต้องให้เวลาท่านนะคะ เราก็ขับมาเนี่ยแป๊บเดียวเองนะประมาณ 3 นาทีมาถึงตลาดนัดแล้วนะคะนี่ขนาดมาแต่เช้านะคะ ยังไม่7 โมงเลยนะหาที่จอดรถยากมากเลยค่ะ สงสารพ่อนะเดินไกลนะคะ เข้าตลาดไปซื้อของกันดีกว่า แตงไทยค่ะลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะ ลูกละ10 บาทค่ะ เก็บมาจากสวนสดๆเลยนะคะ เนี่ยอุ๊ยสวยมากทุกคนและกลิ่นหอมๆนะ5 บาท 10 บาท จุดหมายของรถก็คือมาหาซื้อต้นมะละกอแล้วก็ต้นมะม่วงนะคะ ทุกคนเขาอยู่ด้านโน้นนะเดี๋ยวเราเดินไปหาเลือกกันเลย หน้าร้อนแบบนี้นะมันก็ต้องมีผักนี้ตลอดเลยค่ะ ผักอีไลค่ะเขาขายเนี่ยถุง 40 บาทเลยนะทุกคน ยอดสวยมาก จะออกไปหาทั้งทีนี่ต้องตากแดดเดินไปกลางทุ่งกลางนานู่นนะคะ มาแวะร้านมีดค่ะพ่อบอกว่าอยากได้มีดหวดนะ อันเก่าอะสามีรถก็ทำพังไปแล้วค่ะรถก็เลยซื้ออันใหม่ให้นะ และนี่รถก็มาแวะที่ร้านกล้วยนะคะ ซื้อประจำของเขาเลยนะ หวี10 บาทเอาไปฝากน้องไก่ค่ะโอ้ยกำลังสวยงามมากเลย คนขายต้นไม้เขาก็เอามาส่งที่รถนะคะ พอก็ถือไม่ไหวนะ เราก็พากันกลับบ้านดีกว่าค่ะ รอบนี้นะหมดไปเยอะเลยค่ะ และดูนะคะ ของที่ซื้อมาทั้งหมดเลยนะ เป็นพันเลยนะคะ เนี่ยโอ้ไปตลาดทีนึงนะคะ ไม่อยากไปก็แบบนี้แหละหมดตัวอีกแล้ว เก็บของเข้าบ้านหมดแล้วเนี่ยรถก็รีบวิ่งมาที่เล้าไก่นะน้องไก่นะเขาคงจะหิวข้าวแย่แล้วนะ ดูสิโอ้โหพากันมาจิกกินใหญ่เลยค่ะ น่าสงสารจังเลยมาให้อาหารสายรถก็มานึ่งข้าวเหนียวต่อค่ะ แล้วก็ทำเมนูของพ่อนะ นั่นก็คือไข่เจียวหัวหอมแดงค่ะ พ่อบอกว่าไม่อยากจะกินอะไรนะ ไปตลาดกันทั้งทีนะคะ กับข้าวเยอะแยะนะ แต่พ่อบอกว่าไม่เอาหรอกไม่อยากกินขอกินแบบนี้ดีกว่าอร่อยกว่าเยอะเลยนะคะ ก็ทำให้ท่านกินนะเนี่ยค่ะ เมนูง่ายๆของพ่อนะท่านก็กินของท่านอยู่ตรงนี้ที่เดียวนะไม่ไปไหน เพราะว่าตรงนี้อากาศดีนะ แล้วก็ได้ดูน้องไก่ด้วยค่ะ กินเสร็จแล้วก็นอนนะพ่อรถนั่งดูพ่อกินข้าวอยู่สักพักนึงค่ะรถก็มาดูน้องไก่นะ เสียงร้องกระตากกระตากดังไปหมดเลยค่ะ สงสัยจะออกไข่แน่เลยนะ ไก่บ้านรถเนี่ยโตเป็นสาวเต็มตัวหลายตัวแล้วนะคะ ให้ไข่มาเยอะด้วยนะ ทุกวันเลยค่ะ แล้วเขาก็เชื่องด้วยนะคะ พยายามเข้าหาคนจะขอของกินตลอดเลย นั่นไงออกมาแล้วนะ พอกินอาหารอิ่มไปปุ๊บเนี่ยก็ไข่ออกมาทันทีเลยค่ะ รถก็ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวไก่มันชอบจิกไข่ของมันนะ เก็บไปก่อนค่ะ เอาสะสมไว้นะคะ เอาไปขายค่ะ เก็บไข่แบบเนี้ยได้ทุกวันเลยนะ ดีใจสุดๆเลยค่ะ เก็บได้หลายรอบด้วยนะ มะยงชิดที่เก็บมาเนี่ยบางทีก็มีลูกเล็กบ้างแตกบ้างเน่าบ้าง มีขี้กากติดออกมาลูกไม่สวยนะ รถก็เลยจะเอามาทำเป็นมะยงชิดลอยแก้วซะเลยค่ะ แต่กว่าจะปลอกได้แต่ละลูกนะทุกคน โอ้โห ลูกมันเล็กนะ ปวดมือปวดนิ้วไปหมดเลยค่ะ แต่ก็ออกมาสวยมากเลยนะ พอทำเสร็จแล้วนะ เราก็จะเอามาล้างล้างล้างอย่างเบามือเลยนะคะ เราก็จะมาทำเป็นลอยแก้วกัน แต่กว่าจะฝานได้แต่ละชิ้นนะทุกคน เหนื่อยสุดๆเลย เสร็จออกมาหมดแล้วนะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ชิ้นเล็กๆนะ ไม่ใหญ่มาก เพราะลูกมันเล็กนะคะ แล้วก็ทำน้ำเชื่อมเรียบร้อยหมดแล้วนะ เราก็จะเทใส่อย่างทนุถนอมค่ะ เดี๋ยวเนื้อมันจะเละนะ กวนๆมันนิดนึงค่ะ ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อ โอ้ยสวยน่ากินมากเลยทุกคน มันจะออกไม่หวานมากนะคะ จากนั้นก็เอาเข้าตู้เย็นไว้สักพักหนึ่งนะ เที่ยงกว่าๆได้ค่ะ พ่อบอกว่าหิวอยากกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เลยพาท่านมาค่ะ ก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวตามเดิมนะคะ ร้านเดิมนะ ตั้งใจจะเอาไข่มาขายด้วยค่ะ เพราะว่าน้าหลายคนเลยนะเขาสั่งกันค่ะ รอคอยไข่อยู่นะ วันนี้เราก็พาพ่อมาขายไข่ด้วยนะคะ เป็นไข่รอบแรกเลยนะ ที่รถเอามาขายกันเนี่ยค่ะ เก็บได้ประมาณ 35 ลูกนะ เพราะว่าลูกยังเล็กค่ะ แต่ขายไม่แพงนะ 100 บาทเองค่ะ พอเนี่ยกินเสร็จนะก็รีบเดินไปที่บ้านของน้าอย่างไวเลยนะคะ อยากขายไข่แย่แล้ว จะได้ตังค์ใช้นะคะ รอคอยเวลานี้มานานแล้วนะ ดูสิ แวะไปบ้านน้าทั้งทีนะคะ รถก็เลยขุดหน่อกล้วยน้ำว้ามาด้วยซะเลยค่ะ ตั้งใจจะมาปลูกตรงสระเนี่ยให้เต็มเลยนะ ส่วนพ่อเนี่ยพอกลับมาบ้านนะก็ไปเรียกรถให้เขามาเก็บของเก่าค่ะ ขวดน้ำขวดอะไรพวกนี้นะ ขายได้เงินอีกแล้วนะ อากาศก็ร้อนค่ะ เดินไปหยิบน้ำในตู้เย็นมากินนะ ก็เห็นมะยงชิดอะน่าจะเย็นได้ที่แล้วนะ รถก็เลยลองเอาใส่ถ้วยมาชิมดูสักนิดนึงค่ะ ใส่น้ำแข็งไปด้วยนะ มันจะได้เย็นชื่นใจกว่าเดิมค่ะ คือบอกตามตรงว่าโอ้รสชาติมันดีมากเลยนะทุกคน รสชาติอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ไม่หวานแบบจัดหวานเจี๊ยบแสบคอเลยนะ รสทำแบบรสชาติแบบนี้ค่ะ ไม่เน้นหวานมาก อร่อยจริงๆนะทุกคน เนื้อมันแบบว่าละมุนมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นมะยงชิดอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ายังมีอีกเพียบเลยอะพอตกเย็นหน่อยนะคะ เห็นว่าแดดมันไม่มีแล้วนะ รถก็เลยมาฝั่งนี้ค่ะ ตรงหน้าถนนหน้าบ้านรถนี่แหละ มันเป็นฝั่งที่แม่รถเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยแม่ตอนนั้นยังไม่แก่มากนะคะ แม่ก็ขยันปลูกผักมากเลยนะฝั่งเนี้ย รถก็เลยจะเอามะละกอที่ซื้อมาเมื่อเช้านะคะ ทั้งหมด 12 ต้นนะคะ ที่เขาแถมมาให้ด้วยนะ ลงปลูกตรงนี้ให้หมดเลยค่ะ จริงๆบ้านรถเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เวลาถ้าฝนตกเยอะๆเนี่ยน้ำมันจะท่วมค่ะ แต่ฝั่งตรงเนี้ยน้ำมันไม่ท่วมนะรถก็เลยเอามาลงตรงนี้ให้หมดเลยค่ะ แต่กว่าจะขุดได้แต่ละหลุมนะขอบอกค่ะ ดินเนี่ยแข็งมากเลยนะ ก็ไม่เป็นไรอะใส่น้ำไปทยอยทำไปไม่เร่งรีบอะไรมากค่ะ รถก็ไม่เคยได้มาดูแลอะไรตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เพิ่งจะได้ทำนี่แหละค่ะ ก็ไปอยู่สเปนมาตั้ง 12 ปีนะ เพิ่งจะมีเวลามาได้ดูแลพื้นที่ของตัวเองก็ตอนนี้ละค่ะเฮ้ยเหนื่อยนะ แต่ก็ถือว่าโอเคค่ะ ได้เห็นผลงานนี่เลยมะละกอ 12 ต้น พี่ชายเขาเลิกงานมานะ เขาก็เข้าครัวมาทำกับข้าวให้พ่อแม่กินนะคะ ก็จะเป็นแกงไก่ใส่ฟักทองนะ กลิ่นหอมหอมน่ากินมากเลยค่ะ รถก็มาจัดเตรียมนะ ตักข้าวแล้วก็ดูแลเรื่องยาให้กับแม่กับพ่อทั้งสองคนนะคะ ส่วนตอนเย็นเนี่ยจะเป็นพี่ชายมากกว่านะ ที่เป็นคนคอยทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าเน้นให้พ่อแม่กินนะส่วนตอนเช้าเนี่ยรถก็เน้นอะไรเล็กๆน้อยๆให้พ่อแม่เท่านั้นเองค่ะ ก็ดูแลอาหารการกินของพ่อแม่เนี่ยเรียบร้อยไปหมดแล้วนะ รถก็มาจัดการอาหารของตัวเองค่ะ ก็กินแค่นี้ละค่ะ ไม่อะไรมากมายนะ กินกับขนมจีนค่ะ ที่ยังมีเหลืออยู่นะ กินไปก็นั่งนึกไปค่ะ ว่าพรุ่งนี้จะได้ลงมือทำอะไรได้บ้างนะ เพราะว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงพื้นที่ตรงนี้ให้มันหมดอะค่ะ เอาต้นไม้หรือว่าเอามะม่วงผลไม้มาลงให้หมดอะค่ะ เพราะว่าพื้นที่หลังบ้านรถมันใหญ่มากเลยนะทุกคน ดูแลก็จะไม่ไหวถ้าปล่อยทิ้งไว้นะหญ้ามันก็จะขึ้นอีกเหมือนเดิมค่ะ ก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นอีกนะ เพราะว่าเหนื่อยค่ะ แล้วก็ค่าจ้างก็แพงนะ รถก็มานั่งล้างจานทำความสะอาดบ้านให้เสร็จหมดเรียบร้อยนะ เดี๋ยวคลิปนี้รถไปก่อนแล้วนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่สวัสดี